มาครับวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาดูวิวทิวทัศน์นะครับณบ้านหนองทุ่มนะครับอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ นะครับ บ้านนี้เป็นบ้านเกิดผมนะครับ เมื่อก่อนจะไม่มีแบบนี้นะครับ วันนี้มีทั้งโดมแข่งกีฬา นะครับ แล้วก็มีสถานที่ลอยกระทงนะครับ จัดงานลอยกระทงตรงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยมากนะครับ เป็นทางเดินในน้ำนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ วันนี้ นอกเรื่องสักหน่อยนะครับ เพิ่งกลับมาบ้านเกิดนะครับวันนี้เป็นงาน พี่ชายเสียนะครับ ก็ได้กลับมาบ้านเกิดนะครับ ก็ได้มาดูบรรยากาศเก่าๆนะครับ ท้อง ทุ่ง นานะครับแล้วก็น้ำนะครับเมื่อก่อนจะเป็นป่าไม้นะครับ ป่าไม้ที่มี น้ำท่วมนะครับ บรรยากาศนะครับทุกวันนี้จะไม่มีนะครับ ป่านี้เยอะนะครับป่า นี่เป็นบรรยากาศ ของ บ้านหนองทุ่มนะครับ นานแล้วนะครับ ย้อนกลับไป ประมาณ30 กว่าปีนะครับ ที่ไม่ได้มานะครับ มาตรงนี้นะแต่มา หาพี่ ก็มาอยู่นะครับแต่ว่า เฉพาะหนองน้ำนะครับ นี่คือหนองทุ่มนะครับ นี่คือหนองทุ่ม จะไม่ได้มานะครับเมื่อก่อน แต่วันนี้ได้มีโอกาสได้มานะครับรู้สึกว่าความเจริญ มันมีเยอะนะครับเยอะขึ้นมา จากเมื่อก่อนนี้เคย ลอยน้ำนะครับนั่งเรือนะครับ มาหาปลาณจุดนี้นะครับแต่ทุกวันนี้ ไม่มีนะครับ จะ ไม่ค่อยมีใครมาหานะครับเขาก็ให้หานะ บ่อนี้ให้หาได้นะครับ แต่ก็มีคนใส่ ตะข่ายนะลงข่ายนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ดูกบ เขียว <laughs> นะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้นะครับบรรยากาศให้ชมนะครับ ดูนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ช่วงเทศกาลลอยกระทงนี่คนจะมาเนืองแน่นตรงนี้เลยนะครับ เยอะนะครับ เพื่อจะมาลอยกระทงตรงนี้นะครับ